มานั่งปอกกล้วยแล้วก็
เดี๋ยวก็ตบหน้าแตกเลยครับ
แล้วคุณละพวกไก่ จ้ะ จุงเบย
เฮ้ย
พวกผมไม่ก่อ
โอ้ยเฮียโขงว่าเงียบด้วยสัตว์ ไอ้ที่มึงโขงว่าเงียบเนี่ยคือมึงเถียงเอาไม่ทันใช่ไหม
ไอ้สัตว์ดูไม่ได้ สู้ไม่ได้ เงียบเงียบคือไม่อยากพูดเหรอเงียบหรือว่ามึงกลัวจนตัวสั่นแต่ละจอแตกไม่เอานะจ๊ะ
โอ้โหเอ้ยโข่งพาร์ทหน่อยเด็กเขาเข้ามาฟังหน่อยก็
กวนตีนที่สุดเลยไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นมีใครกวนตีนกูเลยวะ
คือ ไม่เข้าได้สัก100 คน
แหมไอ้
กูเห็นมึงยืนเป็น
ไม่เยี่ยว่าคน
เหี้ยของการเงียบคือ
ไก่เข้าใจ
แกหน้าด้าน
การกวนตีนที่ดีที่สุด
ปะเห็นยืนเป็นไก่อะ
ไอ้เหี้ยสุดหื่นเสือพวนแม่งสว่างว่ะเฮ้ยมึงกูเสียเนี่ย
เออ
กูอายเฮ้ยชื่อกูเลยน่ะ เอาชื่อกูมาก๊อปมาทำตัวเหี้ย
เออ
มึงโขงมึงกล้าโขงก็โขงมา
มึงถ้ามึงรับชื่อมามึง
ระดับพี่อ่ะ 100 กว่า
ไอ้
ไม่ทำตัว
โขง
แรกอย่างน่ะเด็กไอ้เด็ก
ละลาว ทำตัวละลาว
เด็กที่มารายงานว่าบอกแม่งอ้างก็เป็นกูเซิร์ฟล่างเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยอ้างไปทั่ว
เฮ้ยมีคนซิปมาหวัดดีพี่เต้ด้วย
งานดังดัง
เออ
เนี่ยกูอยากบอกว่าถีบหน้าหน้าเสียเลยหน้าเสียเลยหน้าแหม่งเด็ก อยากไปช่วยแม่เข็นพวงมาลัยดีกว่า
เป้มีไป
อะไรอ่ะเกียบคือการกวนทีนกูเกียบ
แล้วใครเป้ใครไปวะเนี่ย
มันเลยมันไม่ด่ากลับไม่มันเลยอะ
เพราะกูกวนตีน อะไรเกียบไม่เป็น
อะไรอ่ะ
ไม่มานะเฮียมันไม่
อะไรมากงมาเกียบ
อะไรอ่ะ
ด่ากลับ
งองูมีหรือเปล่าพิมพ์งองูให้ถูกสิหนูตดเน่นี่ฟังไงนี่เดี๋ยวตดให้ฟัง
โอ้ยเหี้ย
นี่ตดให้ฟังเลยน้องพี่บอกให้พี่โคตรหยามอ่ะ หยามจริงไม่กล้าทำหรอก
เกียบ อะไรวะเกียบ
มึงดูจมูก
อายเขาด้วย
คือการกวนตีน
มันเนี่ย มึงต่อได้มันฟัง
สัตว์หยามจัดไอ้เหี้ย จะแหกตูดให้ดมแล้วป่ะ จำไว้อ่ะพี่เดี๋ยวเป้อัพยู ใจอ่ะเข้าใจจ้ะไม่เอาพูดเราไม่เอา เกือบเข้าใจแล้วใช่ไหม ไอ้หนูถ้าจะโคงอ่ะ พี่ต่อให้ก่อนเลย10กูนี่แหละเป้
ต่อให้10เดี๋ยวกูโขกกันเดี๋ยวว่างั้น
คุยอะไรกูเนี่ยเป้
แหมไอ้เหี้ยไล่ด้วยมึง
ไม่ได้ให้น่ากลัวไม่ได้ให้น่ากลัวให้พูดไหม
ไอ้เหี้ยมีของไล่ด้วย เฮ้ยถามจริงสุดเหินเสือพลมึงทำได้แค่นี้เหรอ ไอ้หนึ่งหนึ่งกับกูว่าหื่นมึงหื่นกือเนี่ย
ก็ดีจะก๊อปชื่อคนอื่นนะ ก็ก๊อปดีก็ก๊อปดี
มึงกล้าเปล่า
ก๊อปชื่อคนอื่นแล้ว
ก๊อปชื่อคนอื่นนะ
หื่นต่อเซิร์ฟเนี่ยมึงกล้าบวกกันเปล่า
มันเฟี้ยวเปล่าฮะ สมองอ่ะโอ้ฉันเป็นพูดนี่
ดีกว่านักเลงคีย์บอร์ดไอ้สัตว์แต่ว่าไอ้ดอก
ไอ้หนู ใครหาเรื่องไปวันๆโอ้โถไปถามแคนคุณเถอะปัญญาอ่อนหัวแคนไม่มาทันอะไร
จะบอกเลยถ้ามึง ไม่ก๊อปชื่อเขาจะมาหาเรื่องไหมไอ้ลาวไอ้เซียว
อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะไม่มีไมค์เฮ้ยหยุดไปด่าเขาเลย
ดูดิดีบี
ไม่เป็นไรเขาไม่ทำอะไรหรอก
ไม่มีใหม่อ่ะแล้วคนไม่มีใหม่อ่ะเข้าแคนอ่ะลาวขนาดไหนอ่ะเออ
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่านักเรียนคีย์บอร์ดมึงไปนั่นน่ะมึงไป
อันมีไอ้เหี้ยแม่งแกล้งใบ้
add เฟซกูนะแล้วน่ะกดให้ด้วยว่ากูน่ะขายรูปว่านักเรียนคีย์บอร์ด
ตามมาแชทดินักด่านักเล่นคีย์บอร์ดตามมาแชท
ขายรูปกับ คีย์บอร์ด จำไว้
บ่นอะไรกัน
อะไรอะไรตุ๊ดอะไรตุ๊ด
โอ้กูมีไว้ตัดแหม
ตุ๊ด อะไรตุ๊ดอะไรตุ๊ด อีตุ๊ด
พ่อเนี่ย
โอ้ย้อนย้อน
อีตุ๊ดอีตุ๊ด
ไอ้เหี้ยก่อนจะมีคำย้อน
ไอ้ระวังเฮ้ยไอ้แกนี่มีตุ๊ดด้วยน่ากลัว
เฮ้ยตุ๊ดใหญ่แล้วมึง
ตุ๊ดผ่าตัดยังตุ๊ดผ่าตัดยัง
ไอ้บี้ก็บอกมาดิบี้เซิร์ฟล่างก็ชอบโต๊ดดีบีอ่ะ
เฮ้ยชอบจริงแล้วมึงเอ้ย
แหมไอ้เหี้ยของโปรเลยเรื่องโต๊ดอ่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
โอ้ยน้องแคลนDB
ไอ้เหี้ยเถียงไม่ได้ได้แค่โขงกับมึงอ่ะ
เซิร์ฟล่างนะพี่บอกให้ จำชื่อพี่ไว้นะแล้วน้องก็ไปดูนะ พี่คิดถึงทุกคน
แม่งเงียบว่ะไม่มันว่ะ
เออแม่งไก่อ่ะ
โอ้ทำตัวเหมือนเด็กด้วยไอ้เหี้ยย้อน นานอายุเท่าไหร่เอาง่ายๆอ่ะพวกมึงยังเรียนกันอยู่เลยอ่ะ เออเห็นพวกมึงคุยกันอยู่ ไอ้ห่าวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนไอ้สัตว์
อะไรทำตัวเหมือนเด็กไอ้เชื่อเด็กแม่ง ตัวสมัยสคูลหายไปไหนไอ้สัตว์
แหมโตแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ควยแม่งก็พิมพ์ไม่
เฮ้ยเมืองแมนมากไอ้
เอ้ยถ้ามึงโตมึง
ถูกไอ้
บ่า
ก็มาสอนหัวแค่หน่อยนะว่าอย่าเอาชื่อเขามาก๊อปเล่นเออให้มีปัญญาคิดเหมือนคนโตๆหน่อย
สัตว์แม่งโคตรเหล่าเลย
ไอ้สัตว์อยากดังแล้วมาก๊อปคนเซิร์ฟล่างเขาหมด
อายุเกือบเท่าเด็กอนุบาลไอ้สัตว์กูเติมให้ไอ้เหี้ย
ไม่มีปัญญาคิดไอ้เหี้ย
ทักมา เออ อายุเกือบเท่าเด็กอนุบาลไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ หนึ่งหนึ่งกับกูหรือเปล่าพี่มึงอยู่ตลอดมึงหนึ่งหนึ่งกับกูหรือเปล่า
ข้าวคนเนี่ย
เออถอดของเลยไหมเหี้ย
ไม่วานอ่ะฝั่งแม่งไม่มีใครโต้เลยสัตว์ได้แค่พิมพ์ไว้ห่า
กูเอาแค่ AK มาไอ้เชื่อปล่อยให้มึง มึงเอาปืนอะไรมา
เฮ้ยกูต่อให้ F4 เลยสัตว์กู F4 ก็ได้
กูเอา AK มาก็ได้สัตว์หรือจะให้กูเอา MP5
เอ้ยนี่กูสงสารมึงอ่ะมีคนซิปมาว่า ไม่อยากบอกตำรวจหรอกว่ามึงโกงกู
ไม่รู้เป้มั้ง
อะไรวะ
เอ้ยเป้อยู่ไหนเป้
งง
ว่า
อ๋อมึงอยู่นั่นเหรอโอเคโอเคโอเค
ไหนมึงบอกให้ใช้ MP โค้งอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยเป้ปัญหามึงใช้เอสพีโคงอ่ะโอ้ยสัตว์
จัดมันสัก 100 โค้งดิ เฮ้ย จัดมันสัก 100 โค้งดิ
ไอ้หนูพี่ยังไม่ได้ออกจากห้องแชทเลยมีของเอพีได้ไงวะเนี่ย
ST ที่ไหน ST แม่ง
มึงดูยศมาเนี่ยมันน่ามีเอสพีเยอะที่ไหนไอ้สัตว์มึงดูยศแม่งดิ
ตั้งตัวใหม่ได้แค่ 90,000
ยศเวล10ไอ้เหี้ยร้องใช้เอสพีโขงไอ้ห่า มึงจะด่าเขามึงดูมั่ง
อ๋อ
ด่าโชเซียวไอ้ห่าแม่ง
เน่
นี่นี่เหี้ยเขามาเป็นตันเลยฮะเรื่องโคงอ่ะ
เอพีเป็นพ่อเซ่
แบกจากเซิร์ฟล่างมาโดยเฉพาะ
เออ
ไหนถามแล้วอยู่เซิร์ฟไหนมึงจะเจอพวกกูเซิร์ฟล่างมาล่ะ มึงกล้าไปเปล่า โอ้ยฮะ
เหี้ยไม่กล้าไปหรอก เด็กชิบหายเหี้ยพิมพ์ก็พิมพ์ไม่ถูก
มันเด็กอยู่เลย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงโตจริงเปิดไมค์เลยไม่ต้องเป็นนักเรียนคีย์บอร์ดเดี๋ยวคีย์บอร์ดมึงหักนะ
แหมแค่ชื่อ clan แหมก็มีปัญญาคิดออกมาก๊อปชื่อ clan พวกกูอ่ะ เอาชื่อตัวละครต้องก๊อปหมดเลยนะไอ้ตัด
เออไอเชื่อก็ดูดิ
เดี๋ยวบอกว่าโตแล้วไม่มีปัญญาคิด
เซอร์ล่างดี
อ้าวไม่ได้กอล์ฟ
เองอ่ะ
บี
กู อันนี้ไม่ได้กอล์ฟกูกูไม่เดือดร้อน
มึงดูให้เต็มตาเซอร์ล่างดีบีไอสัตว์
<laughs>
ปวดขี้จริงๆเลยพวกพี่คุยกับผมมาผมเป็นคนธรรมดาเดินดินแกงธรรมดาไม่ใช่ลูกกะทิเกนโยอย่างราชา
เป็นที่
เอามึงก็เปลี่ยนดิมึงกล้าเปลี่ยนตอนนี้ปะล่ะ เอาถ้ามึงกล้าเปลี่ยนตอนนี้กูยอมเลยเนี่ยมึงกล้าเปล่าเอาชื่อ
โอ้โห
clan ด้วยนะ
กูเปลี่ยนเมียมึงเปลี่ยนเมียกูให้มึงมึงเอาเมียมึงก็ให้กูว่าวะ
โอ้โหสับเมียเลยอ่ะโอ้ยแม่งใจว่ะ
ไอ้สัตว์ชื่อแคนมีตั้งเยอะแล้วมึงเอาชื่อแคนมากูทำไม
เออมึงเอาไปเปลี่ยนมากูรอดูเนี่ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวคลิปกูยาวเกินกูเกียจทำนาน
น้องข้องใจนะเซิร์ฟบนพี่อะเพื่อนเยอะ รู้จักปะฮอลลิแคลอะฮอลลิแคลอะ
ไอ้ยาพูดตาบลิ้นโอ้โห
แคเพื่อนเพื่อน ไอ้กระดาษหน่อยวะ
จัดแม่งเล่นร้านกระจอกเล่นร้านมึงเนี่ย
How do you do
ถ้ามึงเล่นบ้านมึงเปิดไมค์ตั้งนานแล้วไอ้ฝ่าย
ไหน
แหมตกใจลูกแข้งหมดแล้วโอ้โห
พ่อไม่มีตังค์ซื้อไม้เหรอ
มีตังค์เติมหรือเปล่าไอ้เหี้ย
<laughs>
เอ้ย มึงพิมพ์เนี่ยพ่อไม่มีตังค์ซื้อไม้ให้เหรอ
มันไม่ได้มันไม่ได้
ตามมาดิ มีตังค์กินข้าวหรือเปล่า
อะไร มันไม่มี หูฟังไอ้เชื่อมันเล่นร้านไม่กล้าพูด
พิมพ์ไอ้เหี้ย ทอง
กลัวเจ้าของร้านตบไอ้สัส กลัวเจ้าของร้านตบ
เอ้ยบอกมีตังค์มึงก็ส่งให้เขาเปลี่ยนดิ มึงอยากนี่จะคำพูด แหมด่าไอ้ควายด้วย
เฮ้ยมีตังค์ไม่เติมเลย
เล่นบาร์เล่นบาร์แล้วมึงก็เปิด
<laughs> มึงด่าว่าควายมึงเอาแบบไปคิดกับตัวมึงเองบ้างดิมี
ไมค์สารมึงพิมพ์หาพ่อเลย
ก็กู
ปัญญาคิดชื่อแคนเองอ่ะ
มีตังค์เหรอมีตังค์เหรอ
มีตังค์ถึงสี่รูไอ้เหี้ยเทพปะล่ะ
มีตังค์ชุดรัฐบาลเลย
สี่รูด้วยนะมึงโหดร้าย
อย่ามาอ้างลำโพงอะไรมึงก็ต่อไมค์ดิสัตว์
ลิขสิทธิ์อาจารย์กูไง
ลิขสิทธิ์ <laughs>
กูชื่อทักษิณา อาจารย์กูชื่อลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย
ไม่ จะเป็นลิขสิทธิ์หรอกมันส่งผลแบบไงอ่ะให้เขา
กูจน
พกติดตัวตลอดเลยเนี่ยอาจารย์ประจำชั้น
รู้ว่ามึงพวกมึงโง่เออมีปัญญาคิดชื่อแล้วชื่อแคน มาต่อให้รู้อ่ะเออ ว่ามึงต้องก๊อปคนเซิร์ฟล่างมา
ไอ้เหี้ยมันก็อยากดังไงควาย
มันไม่มีลิขสิทธิ์เหี้ยหรอกชื่อพวกแคนกูอ่ะเออ คนละเซิร์ฟก็แล้วแต่แต่มึงมีปัญญาคิดเอง มันเสี่ยวเข้าใจเปล่า เหมือนก๊อปชื่อกูมาเล่นกากๆอ่ะ
ไอ้ตัวนี้
เอ็ม
ว่า
ตีนด้วย
ลงเซิร์ฟล่าโดนไปละ500
โดน500
ไอ้เหี้ยโขงไปโขงมาหมดไปละ500กู จง
ก็เห็นมึงขึ้นมาเซิร์ฟบนมึงก็โขงเป็นตันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมกูขึ้น
ดีนะวัน
มาได้ชุดทอง
นี้เติมมีน้องเติมให้อ่ะ8,000เนี่ยกูเลยสบาย
โอ้น้องเติมให้น้องน่ารักว่ะ เอาก็กูมาถึงถิ่นนะเนี่ยกูใจแค่ไหนอ่ะมึงใจไปเซิร์ฟล่างกูปะล่ะ เออมึงใจเปล่า กูยอมขึ้นมากันเลยนะเนี่ย ไอ้เป็นกลุ่มกลุ่มเนี่ยพวกกูเยอะเยอะกว่ามึงเยอะ
ลองแยกกลุ่ม
มึงมาเซิร์ฟล่างกูเปล่าเออถ้ามึงเซิร์ฟคง VIP ทั้งสองเซิร์ฟบอกกูยอมเลยเอาเปล่า แล้วมาคงแข่งพวกกูมึงจัดไหม น่ะเพื่อ
ถ้าไปเซิร์ฟล่างนะมีอยู่ 800โข่งมาดิซื้อเผื่อไว้แล้วมา แล้ว
เฮ้ย
ไปเซิร์ฟล่างดิไป
ไม่
เออมึงกล้ามาเซิร์ฟล่างเปล่าหรือมาจัดยุคเซิร์ฟนี้มึงกล้าจัดเปล่า
ซื้อเผื่อไว้เยอะเลยเนี่ย800
เอายุคแคร์เซิร์ฟนี้เลยมึงกล้าจัดเปล่า
เนี่ยเซิร์ฟเนี่ยเย็ดแม่มึงไม่รู้ไอ้สัตว์เย็ดแม่เดี๋ยวคนตีไหน
800ใส่เลยนะเร็ว800โข่งเร็วๆข้างล่างอ่ะไปเลยบึ้ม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  ดังเลยเนี่ยจริง
ไอ้เหี้ยแม่งแบบไม่ต้อนรับแขกแล้วอุตส่าห์ลงมาเอ้ยขึ้นมาจากเซิร์ฟล่างอะเนี่ย
เออถ้าคุณโตแล้วคุณจะก๊อปทำไมอ่ะการ
ชื่อเองมันบ่อยฝั่งมึงเนี่ยมึงต้องก๊อปชื่อได้ป่ะเออมึงเข้าใจว่าสัตว์คนละเซิร์ฟแม่งก็ เหมือนกันแหละสัตว์ชื่อเหมือนกัน
เป็นโปลิโอคุณเป็นอัลไซเมอร์คุณเป็น อะไรอ่ะพวกแบบเด็กน้ำลายยืดออทิสติกเนี่ยเหรอ
เอ้ยโปลิโอมันขาเรียบเหรอไอ้ควาย มึงจะด่ามึงด่าให้แบบมีเหตุผลไม่ดี
ไอ้เหี้ยลิ้นพงลิ้นเผลอมึงหูโปหูปากโดยโชว์โดยโชว์ก็มึงลาไว้เชยเลยเสือบนไอ้เสือเด็กน้อยเนี่ยลงมาก็หลีเสือบนเล่นเสือไม่เป็นไงนะลงนาลาหูปากไปด้วยพันยงพันเยอะมึงอ่ะ
เอ้ยแล้วมันดูถูกเซิร์ฟล่างนี่นะว่าเซิร์ฟล่างไม่มีใครเขาเล่นกันนะฮะดูถูกเซิร์ฟล่าง
เฮียแต่งตัวเอาสั่งเซิร์ฟล่างโอ้โหเขาเก่งกับมึงอีกเฮียสวดมนต์ให้แม่มึงแม่มึงนอนตายอยู่ในโรงศพนอนในโรงเย็นเฮียแล้วโม
ไอ้พวกแชมป์ในงานก็เซิร์ฟล่างหมดไอ้ตา
ลมมาไอ้โชว์ทำเฮียเขาอยากเฮียแล้วเขาเนี่ยติดฟันไอ้สัตว์โถไอ้สัตว์เอ๋ยมึงอะโหเว้ยเอาไอ้เชี่ยดีไงไอ้เหี้ยแม่มึงลืมหายใจ
บอกให้
แม่มึงลืมหายใจไม่ใช่เอาสวดให้แม่มึงไอ้สัตว์นะ เฮ้ยไอ้เหี้ยถึงจบไปถึงจบไปทั้งไอ้สัตว์ถึงจบเลยเดี๋ยวเหี้ย เอาอยู่แล้วเขาพูดอยู่แล้วเขาพูดอยู่แล้วเขาพูดทำไมไอ้หนูไอ้หนูเขาพูดได้มีไอ้คนเขาพูดไม่มี
แม่งเงียบกันหมดไอ้เหี้ยคำพูดพวกเนี้ย พิมพ์ยังพิมพ์ผิดเลยตัด
กลัวโดนไล่ออก อย่ามาชมมาโชว์
ไอ้มือมึงสั่นหรือเปล่าโดนพวกกูด่าไปเนี่ย
ไอ้หนูหน้าแซนด์วิชไอ้สัตว์โหยเหี้ยพันยงไป
นี่ไงของพี่ลองโขงเล่น
ไอ้หน้าแซนด์วิชไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์
เอาง่ายๆกูต้องเรียนพิเศษกูมีปัญญาคิดชื่อพวกกูอ่ะเออ
มึงจะเป็นแค่เด็กแก่แก่เด็กแก่แก่มึงเป็นที่อะไรมาเปล่าไอ้เหี้ยกระจอกงอที่จะต้องต่อย ไอ้เหี้ยโอ้ยเด็กสมองฝ่อไอ้สัตว์เข้าใจเปล่าไอ้เหี้ยกลัวเลยดิเหี้ยกลัวเลยดิ
800,000เก็บไว้ก่อน
LA สัตว์เด็ก200ที่จะเราพ่วงไอ้โอ้โถสัตว์ อ่ะ ไอ้ที่เก็บตังค์ไว้เรียนเรียนให้จบก่อนนะหนูไอ้หนูเรียนให้จบนะ
โอ้โหเก็บตังค์ไว้เรียนเนี่ย
ไอ้หนูเรียนให้จบก่อนนะแล้วค่อยมาส่งมาซ่าเล่นเกมอ่ะ เรียนให้จบป.6 นะหนู เข้าใจป่ะเรียนจบแล้วอ่ะ
เด็กเรียนกูบอกแล้วแม่งเด็กเรียนเนี่ยหาพวกเนี้ย
กูทำตัวประโยชน์ได้กูเรียนจบมาแล้วอ่ะ กูเรียนจบมาแล้วฮะโทษทีนะ
ไม่รู้แม่งเรียนถึงอนุบาลไหนเฮียไม่มีปัญญาคิดกันเนี่ย
จบอะไรอ่ะ
กูเรียนจบแล้วจะโทษทีนะหนู
พี่จบจากด็อกเตอร์อัสลัมกับหนูน้อยอา
จบอะไร
โอ้โห
ราเล่เคยดูป่ะ พี่ไม่ต้องเรียนพี่ก็ฉลาด
แนะนำแนะนำ
กูมึงจะปอหรือจะมอวะจะปอจะมอวะ
ได้บอกไปเลย
มึงจะดูเปิดกล้องดูวุฒิกับกูปะล่ะเอาป่ะ
นะนายเปิดกล้องวัดวุฒิแล้วมึง
ฮะอีตุ๊ดจะเปิดกล้องดูวุฒิกับกูป่ะไอ้สัตว์นะ จะเอาหรือเปล่าเปิดกล้องวัดวุฒิกับกูป่ะ
นะอยากจะดังไอ้สัส
ไม่ได้ไอ้ก้อยนี่หว่าเฮียก้อยนี่มันเล่นฟุตบอลวะ
บอกแล้วให้นะเงินเดือนกูเยอะกว่าพ่อมึงอีกอ่ะสัตว์ กูอายุแค่23เงินเดือนกู20,000เนี่ยทำไมอ่ะ
เอาง่ายๆมึงอยากดังอ่ะมึงไม่จำเป็นต้องพึ่งแบบ
เฮ้ย นี่กู 18นี่เงินเดือนกูเยอะมึงอีก
ชื่อเสียงพวกกูก็ได้ มาเกาะไอ้เหี้ยแคนก็เหมือนกันเป๊ะเลยโด
เออ
วี
พ่อกูเห็นพ่อมึงเดือนอยู่ไอ้เหี้ย2,000ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเก็บกวาดทางข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เอ้ยกูแนะนำนะเว้ยกูแบบ
เข้าใจป่ะ
ยอมให้นะว่าชื่อสุดหื่นดีๆกูให้แต่ชื่อแคนอ่ะมึงไม่ต้องเหมือนกูก็ได้
ไอ้เหี้ย เอาแม่มึง 40,000ก็โอ้กูรู้ไงว่าแม่มึง40,000ที่แม่มึงเป็นลูกกะหรี่ไอ้เหี้ยแม่มึงนอนไอ้เหี้ยนอนโถไอ้เหี้ยโถไอ้เหี้ยให้ไม่ให้คนอื่นมาเย็นอะไรลูกกะหรี่แล้วโบยมึงสัตว์นะ
อะไร 40,000นี่เงินค่าชาปนกิจศพแม่ของไอ้สัตว์
นะ
ฮะ
ได้ตังค์จากไอ้นี่ไงประกันสังคมหรือเปล่า
เออ
เอ้ยยังเขาพูดเลยยังเขาพูดดิเดี๋ยวไม่มีเขาพูดย้อนเขาพูดมาแล้วอ่ะ
50,000
ว้า
เฮ้ย พ่อกูเยอะกว่าพวกมึงอีกเหี้ยพ่อกูเดี๋ยวเปิดบริษัทไอ้สัตว์ทำไมอ่ะ
เอ้ยเป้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 
อ้าว เถย
แล้วกูเอาคลิปลง YouTube แล้วมึงก็
ทำไม่เป็นอะดิพ่อเมียปูกระเบื้องอยู่เลยสัตว์
เอาชื่อคลิปมาประกาศเซิร์ฟวนด้วยนะ
พ่อปูกระเบื้องแม่ขายหิน
ชิบหายแล้วมึงก็ดูเด็กมึงก็ดูเด็กมึงดูไอ้เหี้ยนั่นี่มาตั้งชื่อกูอีก
ไอ้ลูกกะหร
รอไอ้เหี้ยรอแล้วรอแล้ว
อะไรบริษัทขายถั่วเขามีที่ไหนมึงสมองฝ่ออ่ะ บริษัทขายถั่วบริษัทชื่อพ่อมึงที่ขายถั่วสมองฝ่อนะ
ไอ้เหี้ย
โธ่
เดี๋ยวกูโพสในเฟซแป๊บเดียวคนกดไลค์เป็นร้อย
ไอ้ที่ถ้ากูเปิดบริษัทขายถั่วมันก็บริษัทเข็นผักกำจัดมหาชน
<laughs>
ใช่ป่ะอย่าย้อนเขาพูดดิย้อนเขาพูดทำไมหนูไอ้หนูเขาย้อนเขาพูดทำไมอ่ะ
ไอ้สัตว์กูขำ
ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดย้อนเขาพูดทำไมอ่ะเปิดกล้องกูได้นะยังจะดูว่าผู้ชายผู้หญิง
ไอเอ็มเดี๋ยวกูลงเซิร์ฟหน้านะ
เฮ้ย
อยากจะ
เนี่ย
เป้เป้เป้เอ้ยไปไปกลับเซิร์ฟล่างไปมา
ฟรีแต่ข้าวเหนียวติดฟัน
พอแล้วแม่งได้แค่นั้นแหละกูเอาคลิปก็พอแล้ว
ว่า ยาอ่อนเซิร์ฟนี้มันได้แค่นั้นแหละ